เรื่อง ช้างกลับชาติมาเกิด บุคคลที่ระลึกชาติในอดีตได้นั้น คือข้อพิสูจน์ยืนยันการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลก ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ ผู้ระลึกชาติได้ในประเทศไทยมีอยู่จำนวนมาก น่าเสียดายที่บางท่านไม่ยอมเปิดเผยเรื่องราวการระลึกชาติได้ต่อสาธารณชน หรือบางท่านอาจยินดีจะเสนอเรื่องการระลึกชาติของตนให้แพร่หลาย ทว่าไม่มีสื่อมวลชนไปติดต่อขอสัมภาษณ์ แล้วจดบันทึกไว้ ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ดังกล่าว จึงเท่ากับเลือนหายไปอย่างน่าเสียดาย แม้จะมีการบันทึกเรื่องราวของผู้ระลึกชาติได้ในเมืองไทยจำนวนหนึ่ง โดยท่านผู้สนใจและศึกษาติดตามกรณีนี้อย่างจริงจัง ก็ยังนับว่ามีจำนวนน้อยมาก แม้กระนั้นเรื่องราวรายละเอียดการระลึกชาติที่ปรากฏ จึงเป็นประโยชน์อันกว้างไกล สำหรับบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะในข้อพิจารณาเรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นสิ่งชี้นำทำให้บุคคลที่เกิดมาแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างลักษณะ อุปนิสัยสันดาน ฐานะชาติกำเนิด และภาวะความเป็นอยู่การดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นไปตามภาวะแห่งกรรมของตนตลอดชั่วชีวิต บุคคลผู้ระลึกชาติได้ที่จะนำเสนอในโอกาสนี้ ออกจะแปลกเอาการทีเดียว เพราะอดีตชาติของท่านที่ผ่านมาท่านเกิดเป็นช้าง หลังจากช้างถึงแก่ความตายไปแล้ว จึงมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบัน ผู้ซึ่งลิขิตบันทึกเรื่องนี้ไว้ คือท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาธารเสงปุตโส อดีตเจ้าสำนักสงฆ์สวนกวาง ต่อมาท่านได้อาพาธด้วยโรคกระเพาะอาหารอย่างรุนแรง จำเป็นต้องลาสิกขามาเป็นฆราวาส และได้ปฏิบัติธรรมตลอดชั่วชีวิต จนกระทั่งถึงแก่กรรม ณ วัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา กองบรรณาธิการกราบขออนุญาต นำเรื่องอดีตชาติเป็นช้าง มาถ่ายทอดเผยแพร่สืบต่อไปอีกวาระ โดยหวังว่าควรจะเกิดสาระประโยชน์ แก่ท่านผู้อ่านตามสมควร ดังข้อความที่พระอริยคุณาธารวงเล็บเสง ท่านลิขิตเอาไว้ต่อไปนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อนารีอายุประมาณห้าสิบปี เวลานี้แกบวชชี ได้มาหาข้าพเจ้าเมื่อต้นปีนี้เอง แกได้เล่าอดีตชาติของแกให้ฟังอย่างละเอียดละออว่า ชาติก่อนนี้แกเป็นช้าง เกิดอยู่ที่สวนกวาง ซึ่งเป็นที่ที่ข้าพเจ้ากำลังนั่งเขียนเรื่อง ทิพยอำนาจอยู่นี้ แกเล่าว่าที่เขาสวนกวางมีพญาช้างตัวหนึ่ง เป็นนายของช้างทั้งหมดในเทือกเขาภูพาน ทุกๆสิบห้าวัน ช้างทั้งหลายตลอดจนถึงหมู่นก จะมาประชุมฟังโอวาทของพญาช้าง ณ ที่ก้อนหินใกล้ฝั่งลำธารบนหลังเขา สัตว์ทั้งหลายฟังภาษาใจกันออก ส่วนภาษาปากนั้น เขาจะใช้ในกรณีพิเศษ เช่นบอกเหตุอันตราย ร้องเรียกหากัน และร้องด้วยความคึกคะนองเท่านั้น ตามปกติพูดกันทางใจ แกเล่าว่าในคราวประชุมทุกๆครั้ง แกก็ได้เข้าประชุม แต่เป็นเวลายังเด็กเกินไป ไม่ได้ใส่ใจจึงจดจำไม่ได้ ช้างที่เข้าประชุมทุกตัวอยู่ในระเบียบ สงบเงียบและเคารพพญาช้างอย่างยิ่ง เมื่อฟังโอวาทจบแล้วก็จะพากันเดินผ่านหน้าพญาช้าง เรียงกันไปทีละตัว เป็นการแสดงคารวะ คล้ายการเดินสวนสนามของทหาร ฉะนั้น พญาช้างนั้นไปอยู่ตัวเดียวในที่เงียบ ช้างทั้งหลายปันวาระกันไปปรนนิบัติ คราวละสี่ห้าวัน พอถึงกำหนดสิบวัน พญาช้างจึงจะมาปรากฏตัวในที่ประชุม ให้โอวาทแก่ช้างและนกทั้งหลาย แกเล่าเรื่องเฉพาะของแกต่อไปว่า เมื่อแกเกิดมาทีแรก แม่พามาอาบน้ำที่ลำธาร ตรงข้ามตอนเหนือของที่ข้าพเจ้าอยู่ รู้สึกหนาวมาก แกมีพี่ชายหนึ่งตัวกำลังรุ่น ส่วนพ่อไม่ปรากฏ การปรนนิบัติเลี้ยงดูมีแต่แม่เท่านั้น ซึ่งเป็นธรรมเนียมสัตว์ประเภทนี้ เมื่อแกอายุได้ประมาณสามเดือน มีนายพรานช้างมาคล้องเอาแกไปได้ เขาผูกติดกับคอช้างต่อ นำไปบ้านนาแอ่งใน เขตหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี เขาเลี้ยงดูแกอย่างลูก ตั้งชื่อให้รู้ว่า อีตุ้ม ชอบเล่นกับเด็กๆ และสามารถไปส่งอาหารที่วัดแทนพ่อแม่ได้ คงจะด้วยอานิสงส์ไปส่งอาหารได้นี้เอง ทำให้แกได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบัน แกเล่าต่อว่า ต่อมามีเหตุบังเอิญ ทำให้ลูกชายของพ่อเกิดบาดเจ็บ คือแกพารอดเฟยหนาม สำคัญว่าพ้นแล้วจึงลุกขึ้น ทำให้หนามครูดศีรษะของเขาเลือดไหล ถึงกับพลัดจากคอแก เขาโกรธมาก ได้ใช้ขอสับแกอย่างไม่ปราณีปราศัย แต่แกว่าไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเท่าไรนัก ถ้าเขาสับและงัดด้วยจึงจะเจ็บมาก ไม่กี่วันแผลที่ถูกสับก็หาย พอมาถึงบ้านเขาก็บอกพ่อ จะขายช้างอีตุ้มทันที พ่อแม่และย่าก็ห้ามปราม ว่าไม่ใช่ความผิดของอีตุ้ม มันเป็นความผิดของตนเอง ที่ไม่ระมัดระวังต่างหาก เจ้าลูกชายก็ดันทุรังแต่จะขายท่าเดียว อยู่มาไม่นาน มีชาวหล่มสักมาขอซื้อ เขาตกลงขาย ย่ามีความอาลัยสงสารมาก ได้ไปขอถอนขนตาไว้เป็นที่ระลึก และรำพันสั่งเสียด้วยประการต่างๆ ตัวแกเองก็รู้สึกอาลัยมากเหมือนกัน ครั้นออกเดินทางไปสิบห้าวันถึงจังหวัดเลย เกิดความคิดถึงพ่อแม่เป็นกำลังเลยตาย พอร่างนั้นล้ม จิตก็ออก รู้สึกตัวเป็นมนุษย์ผู้หญิงทันที จึงดึงเอาไส้ช้างมาเป็นผ้าสบาย ส่วนซิ่นสำหรับนุ่ง มีแล้วไม่ทราบได้มาอย่างไร พอออกจากตัวช้างก็รู้สึกว่านุ่งซิ่นอยู่แล้ว แกเล่าว่า พอได้สบายถือแล้วก็รีบออกเดินทางกลับ ตามทางไปในเวลาประมาณห้าโมงเช้า มาถึงบ้านเก่าเป็นเวลาห้าโมงเช้าเหมือนกัน ไปถามเขา ทราบว่าพ่อย้ายไปอยู่บ้านใหม่ คือบ้านสามพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี แกก็ติดตามไป ผ่านตัวเมืองอุดรธานี เห็นพระกำลังฉันเพลอยู่ พวกสุนัขเห่าหอนกระโชกไล่ขบกัดแกอย่างชุลมุน แกพยายามหลบพ้นไปได้ ไปถึงบ้านสามพร้าวเป็นเวลาห้าโมงเช้า พระกำลังฉันเพลอยู่เหมือนกัน ได้เห็นพ่อและแม่ใหม่ คือเมียคนใหม่ของพ่อ ไต่ถามเขาก็ไม่พูดด้วย แกเอาซิ่นกับผ้าสบาย ไปซุกซ่อนไว้ที่ทางแยกแห่งหนึ่ง ขุดหลุมฝังไว้ลึกแค่บั้นเอว มีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นเครื่องหมาย คิดว่าเกิดแล้วจะมาขุดเอา ในระหว่างที่ยังไม่ได้เกิดนั้น แกเล่าว่าไปอาศัยอยู่ในวัด ถ้าพ่อแม่ไปวัดก็ติดตามพ่อแม่มาบ้าน แต่ขึ้นเรือนไม่ได้ ไปยืนอยู่หน้าเรือนนั่นเอง วันหนึ่งเวลาค่ำ พ่อกินข้าวแล้วลุกออกมาที่นอกชาน กำลังยืนดื่มน้ำ แกเลยตามน้ำเข้าไปอยู่กับพ่อ ต่อมาถูกจัดให้อยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ชั้นแรกๆก็รู้สึกสบายดี ครั้นต่อมาห้าหกเดือน รู้สึกว่าห้องนอนนั้นคับแคบ รู้สึกอึดอัดอยากออกแต่ก็ออกไม่ได้ พอครบสิบเดือนก็คลานออกจากห้องได้ แล้วลืมภาวะเก่าไปพักหนึ่ง มารู้สึกตัวถึงภาวะเก่า ก็ต่อเมื่ออายุได้สองสามรอบ พอพูดจาได้แล้ว ครั้นอายุได้สิบสี่สิบห้าปี ได้ไปดูที่ซ่อนซิ่นกับสบาย เห็นเครื่องหมายตามที่ทำไว้ แกพยายามขุดหาเท่าไร ก็ไม่พบสิ่งที่ซ่อนไว้ เห็นแต่ใบตองกล้วยที่ใช้ห่อ ซึ่งผุแล้ว จับเข้า ก็เปื่อยหมด เมื่อใหญ่โตพอมีเหย้ามีเรือน แกก็มีเหย้าเรือนตามประเพณี บัดนี้ได้สละเหย้าเรือนมาบวชเป็นชี อยู่สำนักชีวัดบ้านสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จนถึงเดี๋ยวนี้ แกว่าเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตช้างชั่วเวลาไม่ถึงปี ยังจำได้ดีหมดทุกอย่างไม่ลืมเลือน เรื่องขบขันตอนเป็นช้าง แกก็เล่าให้ฟังหมดทุกเรื่อง ก่อนแกจะเล่า ได้ให้แกปฏิญาณ ว่าจะไม่โกหก แล้วจึงให้เล่าให้ฟัง ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องระลึกชาติได้จริง มิใช่เรื่องที่คิดประดิษฐ์ขึ้นมาเอง นี่คือเรื่องราวของแม่ชีนารีระลึกชาติได้ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาธาร สิงห์ปุตโส ได้บันทึกไว้ในหนังสือ ทิพยอำนาจ ซึ่งมีจำหน่ายที่มหามงกุฎราชวิทยาลัย การระลึกชาติได้ของแม่ชีนารีนี้ มีข้อที่ทำให้มองเห็น สัจจะความจริงของสัตว์โลกได้ชัดเจนหลายประการ ประการแรก มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เมื่อตายแล้วต้องเกิดใหม่อีก และวนเวียนวุ่นวายอยู่เช่นนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่บำเพ็ญธรรม กระทำความเพียรให้บรรลุสู่อรหัตผลยังไม่ได้ ก็ต้องเวียนว่ายสืบภพสืบชาติต่อไปอีก ประการที่สอง หลังจากตายแล้วไปเกิดใหม่นั้น มิใช่ว่าจะย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เสมอไป บางชาติต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานต่ำต้อย ได้รับความทุกข์ในอัตภาพนั้น โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงหลบหนี ให้พ้นจากความทุกข์ ซึ่งบีบคั้นบังคับอยู่ตลอดเวลา ประการที่สาม วิบากกรรมในแต่ละภพแต่ละชาติที่เกิดมานั้น ซับซ้อนทับถมจนยากจะจำแนกแจกแจงออกมาได้ หากกระทำกรรมดีไว้เป็นส่วนใหญ่ ก็ยังพอหวังได้ว่าภพชาติที่จะไปเกิดใหม่ คงไม่ลำบากทุกเข็ญอย่างแน่นอน แต่ถ้ามัวเมาหลงผิดในกรรมชั่ว ตั้งหน้าก่อบาปสร้างเวรไม่ยอมหยุด ตายไปเมื่อใดและไปเกิดในภพชาติต่อไปอีก เห็นทีจะเผชิญกับสภาพสยดสยอง ของความทุกข์อันแสนสาหัส สุดบรรยายได้ถูกถ้วนทีเดียว อ่านเรื่องแม่ชีนารีระลึกชาติได้เช่นนี้แล้ว ท่านผู้อ่านคงจะมองเห็นแล้วว่า วิถีทางในการดำเนินชีวิตต่อไป ตราบสิ้นลมหายใจนั้น พึงควรกระทำสิ่งใดและควรละเว้นสิ่งใด จึงจะเกิดประโยชน์แก่ตน ทั้งในชาติปัจจุบันและชาติต่อต่อไป ซึ่งท่านต้องไปเกิดใหม่อย่างแน่นอน นาทีลานโพ เรียบเรียง